สำหรับใครที่กำลังหาโรงงานผลิตครีม หรือว่าสกินแคร์ดีๆอยู่เพื่อดำเนินธุรกิจด้านความงาม มาหาเราที่เดียวจบค่ะ เลือกสร้างแบรนด์ครีมกับวธูธรคุณจะได้อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ บริการสร้างแบรนด์ครบทุกขั้นตอนในที่เดียวได้รับสินค้าพร้อมขายค่ะ รับผลิตเครื่องสำอางและสกินแคร์แบบ โอ อี เอ็ม และ โอ ดี เอ็ม คิดค้นและพัฒนาสูตรโดยทีม อาร์ แอนด์ ดี มืออาชีพที่พร้อมออกแบบสินค้าให้ตอบโจทย์ความต้องการของคุณที่สุด มีทีมการตลาดและที่ปรึกษาสร้างแบรนด์ คอยให้คำแนะนำเป็นเพื่อนคู่คิดต่อยอดไอเดียของคุณ มีทีมออกแบบโลโก้ แพคเกจจิ้ง แบนเนอร์โฆษณา และทีมถ่ายภาพแบบครบวงจร บริการจดแจ้งเอกสารรับรองการสร้างแบรนด์เครื่องสำอาง สอง มีแพ็กเกจสร้างแบรนด์ให้เลือกหลายแพ็กเกจหลายราคา ให้ตรงกับงบที่คุณต้องการค่ะ สำหรับมือใหม่ที่อยากสร้างแบรนด์นะคะ ทางเราก็มีสูตรมาตรฐานมากมายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าสินค้าหลากหลายประเภทเนาะ ให้เหมาะสมในงบกับมือใหม่ที่อยากจะสร้างแบรนด์โดยเฉพาะค่ะ และข้อที่สาม สินค้าผ่านการทดสอบจากผู้ใช้จริง เห็นผลลัพธ์จริง คุณภาพสูงค่ะ สินค้าทุกตัวที่ผ่านการคิดค้นจะถูกทดสอบจากผู้ใช้จริงที่เหมาะสมกับประเภทของสินค้านั้นๆ เพื่อให้สินค้าได้เห็นผลมากที่สุด และตรงใจผู้บริโภคมากที่สุดค่ะ และมาถึงข้อที่สี่ กันแดดสูตรมาตรฐานที่ได้รับการทดสอบรองรับค่า เอส พี เอฟ และ พี เอ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดสูตรมาตรฐานของเรามีการวัดค่า เอส พี เอฟ และ พี เอ โดยมีใบรับรองในนามของบริษัทค่ะ ข้อที่ห้า โรงงานมีมาตรฐานระดับสากลมั่นใจได้ถึงคุณภาพและความปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น GMPPlus มาตรฐานการรองรับคุณภาพการผลิต ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มาตรฐานรองรับและระบบบริหารงานคุณภาพ ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก มาตรฐานการรับรองผลิตเครื่องสำอาง ฮาลาล มาตรฐานการรับรองความปลอดภัยและสะอาดถูกหลักศาสนาในการผลิตเครื่องสำอาง หก ประสบการณ์ที่ทำโรงงานผลิตครีมและอยู่ในวงการเครื่องสำอางมากกว่า สิบ ปีค่ะ มีความพร้อมและความชำนาญให้คุณได้มั่นใจเมื่อผลิตกับเราค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมีแบรนด์ครีมเป็นของตัวเองหรือว่ามือใหม่อยากสร้างแบรนด์เนี่ยก็สามารถติดต่อพูดคุยสอบถามปรึกษากับวธูธรได้นะคะ ไม่ผลิตไม่เป็นไรค่ะ บอกเลยว่าที่วธูธรครบจบทุกขั้นตอนจริงๆนะคะ และใครนะคะที่สนใจอยากสร้างแบรนด์เนี่ยเดี๋ยวลุงจะทิ้งลิงก์แบบสอบถามมาให้นะคะ เพื่อให้เราวิเคราะห์และแนะนำการตลาดเบื้องต้นให้กับคุณค่ะ บอกเลยว่าฟรีนะคะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวลุงจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description box ด้านล่างนะคะ สามารถกดลิงก์แล้วทำแบบสอบถามได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ